สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชมเจ้ายันม่าครับ ยันม่า51แรงครับตัวฮิตครับ รุ่นแมนยูนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นยอดฮิตแถวหมู่บ้านเลยครับ วันนี้ก็จะพามาดูงานหางสามครับไถวันที่2กันต่อเลยครับ ถ้าเป็นงานรับจ้างก็ไร่ละ400นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมครับและแนะนำคอมเมนต์ต่างๆครับ กราบขอบพระคุณสำหรับ 2,500 ผู้ติดตามครับ ก็ถือว่า งานหางสามก็จะเริ่มเยอะแล้วครับแถวนี้ ฝนก็มาแล้วครับ รถไถนี่ ไม่ได้จอดอยู่บ้านแล้วครับ งานเยอะแล้วครับรถไถ ยันม่า51แรงคันนี้ก็ เย่แค่3 ปีครับ3 ปีก็จบเลยครับ ปีละ130,000นะครับ ดูดิครับ ก็ฝนก็ตกมาแล้วครับ งานรถไถก็เตรียมดินครับเพื่อไปปลูกอ้อยครับ วันนี้ก็ติด ยันม่า51แรงนะครับ เสียมืดก็คาติดงานครับเลยไม่ได้ถ่ายตัวแรงของเราครับ ตัวแรงก็จอดอยู่บ้านครับ วันนี้ก็จัดยันม่า51แรงให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน อยากให้ดูการทำงานครับ ก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับ นี่แหละครับเทคนิคการ ถ่วงล้อครับที่หางเบาก็จะให้เข้าลึกก็เอาเสาครับ เสาปูนนะครับ มาถ่วงอยู่ด้านหลังครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมก็จะเห็นกันหลายคันแล้วครับ เอาเสาปูนมาถ่วงไว้ด้านท้ายครับ ผาน3ไป26นะครับ น่าจะเป็นของผานของตาช้างครับผมดูแล้วครับ ดินก็ ไถก็ตรงแข็งก็แข็งครับ ดูดิครับตรงแข็งครับก็จะเป็นก้อนครับ แต่ว่าตรงไหนที่ ดินก็จะเปียกก็จะไถเข้าง่ายครับ เป็นรถขนาดกลางครับ วงเดียวก็จะแคบนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันครับก็คิดถึงอยู่นะครับ ก็พยายามสรรหาคลิปให้ดูแล้วครับ อันไหนถ่ายได้ก็ถ่ายครับอันไหนถ่ายไม่ได้ก็ขออภัยครับ ก็นำเสนอแต่ความจริงเนี่ยนะครับจากผู้ใช้งานจริงครับ ตรงไหนดีก็บอกว่าดีครับยี่ห้อไหนดีก็บอกว่าดีครับ ถ้ายี่ห้อไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีครับ เอาความจริงมาพูดกันเลยครับ รถรุ่นนี้ก็ปัญหาก็จะมีแต่ซีลด้านหน้าครับ ที่รั่วนะครับ รถประมาณ 4-5 ปีก็มีปัญหาแต่ แค่นั้นแหละครับ แต่ซีลด้านหน้าครับ แต่ว่า ตรงอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝุ่นกระจายครับ นี่แหละครับ ผานตาช้างก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับ สู้แข็งดีครับ นี่แหละครับรถไม่มีเวียดถ่วงล้อก็เวลาไถก็จะฟรีครับ เพราะว่าเวียดถ่วงล้อก็จะไม่มีนะครับ สำหรับรถรุ่น50แรงครับของยันม่าครับ ล้อด้านหลังก็จะฟรีครับเวลาไปดันดินผมเห็นก็จะฟรีบ่อยครับ เพราะว่าไม่มีเวียดถ่วงล้อด้านหน้าด้านหลังและด้านหน้าครับ วันนี้ก็งาน15ไร่นู่นนะครับนู่นเลยครับ พายุก็จะเข้านะครับ ก็จะมืดนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน เพราะอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ดูครับ รถคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ชั่วโมงนี่แหละครับ ก็ รถรุ่นนี้วงเงินก็เป็นล้านนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศท่ามกลางสายฝนครับ งวดปีละ130,000นี่ถ้าไม่มีงานรองรับไม่รอดนะครับ ส่วนใหญ่บ้านผมก็จะถูกยึดหลายคันแล้วครับ ต้องมีงานรองรับหรืองานประจำครับถึงจะรอดครับ ฝนก็โปรยปลายมาแล้วครับ ก็ ดีใจครับสำหรับเกษตรกรเราครับ ที่เห็นสายฝนเข้ามาครับ ก็ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FC ครับ ถ้าไม่มี FC วันนี้ก็ จะไม่มาถึงขนาดนี้หรอกครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้การสนับสนุนและรับชมครับ ถ้ารถที่ใช้งานหนักก็ ให้ดูครับดูที่ดอกยางครับดอกยางด้านหน้า ก็จะสึกหรอตามการใช้งานแล้วครับ แต่ว่าถ้าบ่งบอกเยอะๆก็ด้านหลังครับ ถ้ารถ 5,000 กว่าชั่วโมงหรือ 4,000 เนี่ย ยางครับ ยางด้านหลังก็จะหมดครับ แต่ว่า ถามจากผู้ใช้จริง หลายๆยี่ห้อและหลายๆรุ่นผมก็ว่าสู้ฟอร์ดไม่ได้นะครับ ตามที่ผม ติดตามหลายๆรุ่นครับ ไม่ได้ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับสำหรับผมครับ แต่ว่าพูดจากผู้ใช้จริงครับฟอร์ดนี่ปัญหาจุกจิกก็จะมีน้อยครับ และอะไรก็จะถูกกว่าเพื่อนครับ แต่ว่ายี่ห้อใหม่ๆนี่ ข้อดีของมันก็คือประหยัดน้ำมันครับ ยี่ห้อใหม่ๆครับ นี่แหละครับ ผานตาช้างก็ถือว่าสู้แข็งดีนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ